ครับสวัสดีครับผมธีร์ วณิชนันทธาดาครับผม ที่ทำธุรกิจกระเป๋าหนังนะครับกระเป๋าหนังทั้งของผู้ชายและก็ของผู้หญิงเลยนะครับเป็นหนังกระเป๋าหนังแท้เลยนะครับนำเข้าจากต่างประเทศหมายถึงตัวหนังนำเข้านะครับแต่ว่าตัดเย็บเนี่ยในเมืองไทยแล้วก็ออกแบบโดย TA นะครับเลือกหนัง ทุกอย่างครับตั้งแต่ยกเว้นว่าเย็บก็คือให้ช่างเย็บแต่ว่าเราก็จะเข้าไปดู QC ทุกอย่างการออกแบบการขึ้น pattern การอะไรทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการที่เราดูแลเองทั้งหมดครับ เพราะว่าจริงๆแล้วธีร์เป็นคนชอบกระเป๋าหนังอยู่แล้วครับแล้วก็เคยซื้อแบรนด์เนมมาก่อนก็รู้สึกว่ามันแพงเกินความจำเป็นครับแล้วก็อีกอย่างเรามี connection กับ ผู้ผลิตหนังจากนอกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกอยากจะทำกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ศึกษาจนเริ่มมาทำตอนนี้ทำได้3ปีแล้วครับ ดีมากเลยครับดีมากเลยก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยที่ซื้อไปแล้วแล้วก็หันกลับมาซื้ออีกเพราะว่ากระเป๋าเราเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันมีความทนทานมากๆเพราะว่าหลายคนที่ซื้อไปที่กลับมาซื้อใหม่ก็เพราะว่าความทนทานของกระเป๋าที่ใช้จนพังใช้จนแบบสมบุกสมบันมากก็กลับมาซื้อคอลเลคชันใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช้ของตัวเองทุกใบครับ เลิกใช้แบรนด์เนมเลยครับตั้งแต่ขายกระเป๋านะครับอันนี้ รู้สึกว่าเพราะว่าจริงๆที่ทำออกมาทุกไซส์ครับมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับก็ ค่อนข้างมีทุกไซส์ให้เราเลือกแล้วก็ใช้เองทุกใบจริงๆครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามดูแบบต่างๆได้นะครับทาง Instagram นะครับ TadabagByThee ครับ TADABAG นะครับ TadabagByThee ติดกันนะครับแล้วก็ใครสนใจอยากจะติดต่อซื้อเนี่ยก็สามารถดูได้ครับที่ facebook.com/tadabagbythee นะครับแล้วก็ใครสนใจสามารถ add ไลน์ได้ครับ TheeTada นะครับ THEETADA ครับแล้วก็ศูนย์เบอร์โทรนะครับ 0889585616 ครับครับก็ไงก็ฝากร้านธุรกิจกระเป๋าของธีร์ด้วยนะครับ TADABAG นะครับใครสนใจก็ไปดูได้ใน Instagram ครับ